เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่จะมาถึงนี้ ก่อนอื่นผมขอขอบคุณผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ผู้อำนวยการโรงเรียน คุณครูและบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกท่าน ที่ให้ความสำคัญและให้ความร่วมมือในการขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ ผมขอส่งความปรารถนาดีมายังทุกท่าน ขอให้ทุกท่านมีพลานามัยที่แข็งแรง มีกำลังกาย กำลังใจ ที่จะขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาของประเทศให้มีความเจริญก้าวหน้า ขอให้ทุกท่านมีความสุขประสบความสำเร็จทั้งในหน้าที่การงานและในชีวิตส่วนตัวทุกท่าน สวัสดีครับ